มนุษย์เนี่ยมีบาปหนา มาพูดอย่างนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามนุษย์มันมีบาปหนา เพราะว่ามนุษย์มันคิดเป็นมันคิดเก่งมันคิดเร็วมันคิดลึก กว่าสัตว์เดรัจฉานอย่างที่จะเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงคิดเตลิดเปิดเปิงออกไปเพราะมันจึงกลัวมากวิตกกังวลมากอะไรมากซึ่งสัตว์เดรัจฉานมันไม่มี ก็ให้สังเกตดูสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้สุนัขก็ดีแมวก็ดีไก่ก็ดี มันไม่มีความกลัวแบบนี้มันไม่วิตกกังวลแบบนี้ แล้วมาหายกลัวผีเพราะว่าอายวัว เมื่อเด็กๆเคยช่วยเขาเลี้ยงวัวแล้วเผอิญวันนั้นมันเผลอไป เราเดินกลับบ้านค่ำแล้วมันผ่านป่าช้า ต้องจูงวัวผ่านป่าช้า นึกลังเลจะทำอย่างไรนี่จะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะมันต้องผ่านป่าช้าทางอื่นมันก็ไม่มีมันก็ตัดใจ พาวัวผ่านป่าช้า พอเหลือไปเห็นว่าวัวมันไม่กลัวเลย ไม่มีเห็นอะไรว่าวัวมันกลัวผีเลยมันยังมันยังกินหญ้าเฉย กินหญ้าข้างทางเรื่อยมาผ่านป่าช้าเรื่อยมาเรานี่กลัว ก็เลยอายวัวรู้ว่าวัวนี่ไม่ได้กลัวผีเลย แล้วก็รู้ว่า เรานี่จะโง่กว่าวัวเสียอีกเนี่ยใครๆก็ว่าวัวมันโง่วัวมันโง่วัวมันโง่ไอเรามันโง่กว่าวัวเสียอีก นี่ก็เลย เข้าใจเรื่องกลัวผี ความกลัวผีมันก็หายไป เพราะมันละอายวัว นี่บอกให้รู้ว่าคนนี่มันบาปหนากว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันคิดไม่เป็นมันคิดได้น้อยเพราะมันจึงมีเรื่องกลัวน้อยเรื่องรักน้อยเรื่องวิตกกังวลน้อยเรื่องอะไรมันก็น้อยเพราะมันคิดไม่เป็น มันสมองของมันมีเท่านั้นมันปัญหาของมันจึงไม่มีมากเหมือนคน เนี่ยค่าที่คนมันก้าวหน้าในทางมันสมอง มากมันก็ประสบปัญหามาก นั่นคนจึงจำเป็นที่สุดซึ่งไม่จำเป็นสำหรับสัตว์เดรัจฉานเลยแต่จำเป็นสำหรับคนว่าจะต้องมีอะไรอันหนึ่งมาชดเชย ให้สมกับที่คนมันก้าวหน้าทางมันสมองและมันอย่าได้มีปัญหาอย่างนี้เลย เมื่อสัตว์เดรัจฉานมันไม่มีปัญหาอย่างนี้คนมันก็ไม่ควรจะมี นั้นเมื่อคนมันก้าวหน้าไปไกลจนสร้างปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาคนก็ควรจะสร้างเครื่องแก้ หรือสิ่งที่อาจจะแก้มันได้ขึ้นมาเราจึงเรียนรู้ธรรมะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ซึ่งจะกำจัดความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความไปทุกอย่างให้มันหมดไป จึงจะได้สมกับที่เป็นคน